กราบสวัสดีครับชาว YouTube ชาวโมเดลนะครับผม อันนี้มาใหม่นะครับผมลูกแมกมานะครับผมบังคับเคลื่อนสี่ล้อครับผม อ่า อันนี้ผมไม่ได้ทำมานานละ YouTube <laughs> ไม่ค่อยมีเวลาเนาะหายไปนาน นี่ครับมีโช้คด้านหน้าครับผม ราคา อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม อ่าทำทีละคันครับผมทำ YouTube ทีละคันก่อนเนาะมันเยอะ เข้ามาใหม่เยอะๆวันนี้ อ่า อันนี้จะเป็น ล้อนะครับผม ล้อใหญ่เป็นยางครับ ยาง ยังมีโช้คนะครับผม มีโช้คเห็นไหม มีโช้ค ขับเคลื่อนสี่ล้อนี้แรงนะครับผม แรงมาก อ่า อันนี้จะเป็นรีโมทนะครับ รีโมท เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อันนี้เป็นพลาสติกนะครับผม ที่จับจับอยู่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่เป็นพลาสติกนะ อันนี้เป็น เสาอากาศ สัญญาณอยู่ที่ สองจุดสี่ จิกนะครับผม แบตเล่นได้ สอง ชั่วโมงหรือ สาม ชั่วโมงครับ คันนี้นะ เป็นรถลูกแม็กแม็กมานะครับผม แม็กมาราคา แปดพัน แปดพัน เนาะ แปดพัน เก้าพัน อ่า อ่า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้น่าจะถ่าย หก ล้อเนาะ หก ล้อมาละนี่ครับด้านบน หก ล้อมาละผมราคา สามร้อยเขาลดให้นะครับผม ใครกดติด ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ